ออกล่าท้าความสดชื่น ความสดชื่นอยู่ที่ไหนเราพร้อมออกล่า ตอนนี้นะครับแบรนด์เครื่องดื่มที่ผมดื่มมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ อย่าง Ocean Spray ที่มีน้ำแครนเบอรี่สุดคลาสสิก ตอนนี้เนี่ยเขาได้มาทำแคมเปญนะฮะ ร่วมกับหนังแฟรนไชส์ฟอร์มยักษ์ที่ผมได้ดูมาตั้งแต่วัยเด็กเช่นกันนะครับนั่นคือเรื่อง Ghostbusters หรือว่าบริษัทกำจัดผี ซึ่งทุกคนรู้ไหมครับว่าภาคใหม่นี้เนี่ยนะครับจะเข้าฉายในเดือนเมษายนนี้แล้วนะฮะเดือนนี้แล้วทุกคนที่มีชื่อภาคว่า Ghostbusters Frozen Empire เรื่องราวเนี่ยพีคเหมาะกับหน้าร้อนมาก เพราะเมืองทั้งเมืองเนี่ยต้องเผชิญกับเหล่าปีศาจร้าย ที่ทำให้เราต้องกลับไปสู่ยุคน้ำแข็งอีกครั้งหนึ่งทุกคนจะหนาวตาย oh my god รอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาล่าท้าผีผนึกกำลังสอง generation เลยทุกคน เพื่อจัดการวายร้ายตัวใหม่นะฮะที่ร้ายยิ่งกว่าเดิมปั่นประสาทเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นยุคน้ำแข็งนะฮะนี่คือปีศาจร้ายที่หลุดออกมาจากวัตถุโบราณ ที่ดูแล้วจะน่ากลัวกว่าตัวร้ายทุกๆภาคที่ผ่านมาแน่นอน และรอบนี้เนี่ยหนังก็ยังได้พาตัวละครนะฮะไปเล่าเรื่องในมหานครนิวยอร์กด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของบริษัทกำจัดผีนั่นเองนะครับที่สถานีดับเพลิงในนิวยอร์กก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากจริงนะสำหรับภาคนี้นะถึงแม้ว่าเจสันไลท์แมนนะครับผมผู้กำกับจากภาคก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมากำกับภาคนี้นะฮะแต่เขาก็ยังช่วยดูแลงานสร้างแล้วก็ยังพัฒนาบทหนังเรื่องนี้ในภาคนี้ด้วยนะครับผมและได้ส่งไม้ต่อตำแหน่งผู้กำกับให้กับคุณกิลเคเนนนะครับผมที่เคยมีผลงานอย่าง Monster House และ The Poltergeist นะครับผมเรียกได้ว่า tag team ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังขนาดนี้เนี่ยต้องดูแล้วทุกคน โอเค ในเมื่อเขาออก tag team ล่าท้าผีนะฮะ พวกเราต้องออก tag team ล่าความสดชื่นกันหน่อย ผมบอกเลยนะ ยุคนี้พบกับความสดชื่นได้ง่ายมากเลยนะทุกคน เพียงแค่คุณหาขวดนี้เจอนะฮะ จากน้ำแคนเบอรี่นะฮะ ของ Ocean Spray แบบขวดนี้นะฮะ เออ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นว่าหน้าตาเป็นไง หน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะ และใครที่ยังไม่เคยดื่มนะฮะ เดี๋ยวผมมีความรู้มาแชร์นิดนึง นี่คือเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยวิตามินซีและมีสารต้านอนุมูลอิสระ ไม่ผสมสีและรสสังเคราะห์นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นรสของมันจริงๆล้วนๆนะครับ ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงสายตานะฮะทำให้ร่างกายสดชื่น และยังช่วยเสริมสร้างให้ภูมิต้านทานร่างกายแข็งแรงด้วย Ocean Spray Cranberry ขวดนี้เนี่ยนะครับ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะฮะ มีจำหน่ายใน Big C Tops นะฮะกูเมดนะฮะ และซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็จะขออนุญาตป้ายยาโปรเด็ดตอนนี้เลยนะทุกคน เออเพียงแค่ซื้อน้ำแคนเบอรี่ Ocean Spray นะฮะพิเศษนะ จากราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทตอนนี้นะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แค่นั้นไม่พอทุกคน เพราะว่าเราจะได้รับแก้วน้ำลายลิขสิทธิ์นะฮะ จาก Ghostbusters ฟรีนะครับผมนี่หน้าตาอย่างนี้เลย เอ้ย น่ารักมากเลย น่าสะสมมากนะฮะ เป็น Ocean Spray นะที่ทำแคมเปญร่วมกับ Ghostbusters Frozen Empire นั่นเองนะครับผมนี่เป็นลายนะก็เป็นชื่อภาคด้วยนะครับ คือเท่มากทุกคน ซื้อน้ำ Ocean Spray หนึ่งขวดอย่างนี้ รับไปเลยนะฮะแก้วน้ำลายลิขสิทธิ์จากหนังฟรีหนึ่งแก้วแบบนี้นะฮะโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีเฉพาะท็อปทุกสาขาเท่านั้นนะฮะหนังก็น่าดูน้ำก็น่าดื่มนะฮะต้องไปจัดควบเลยนะทุกคนเออเดี๋ยวผมดื่มให้ดูเลยนะ โอ้น่ากินมาก ว้าว fresh สดชื่นจริงๆนะฮะ หนังก็น่าดู น้ำก็น่าดื่ม ดูหนังแล้วอย่าลืมดื่มน้ำแคนเบอรี่ของ Ocean Spray นะจ๊ะ คือบอกเลยว่าฟินสดๆนะฮะ fresh มากแน่นอนนะฮะ